ครับสวัสดีครับมาพี่น้องผู้ติดตามมาออกกำลังกายตอนเช้าวันนี้จ้าเอโอ้โหไม่ได้เจอนานฝนตก แหมท่านไม่ออกมาเลยนะคิดถึงอยู่เสมอนะฮะ นวันยืนรออยู่ ยืนรออยู่คนเดียวเลย <laughs> ยืนรออยู่คนเดียวจะเงาดูอันน่าน่าน่ายกมือยกมือเอาดีใจดีใจโอ้ดีใจพบกันนะฝนตกโอ้โหฝนตกหนักเลยเชียงรายไม่ได้พบท่านมานานนะเก้าสิบกว่าดูดิยิ้มแป้นเดียวโอ้ยยิ้มแป้นเดียวโอ้ เนี่ยแข็งแรงมากดูดิถือไม้เท้านะ โอ้โหแข็งแรงดูดิ นี่ร่างกายโอ้โหเก้าสิบกว่ายิ้มสบายเนาะ
จ้า
อ่ะ เนาะอายุยืนยาวเนาะออกกำลังเนาะเออสุดยอดเนาะ คาถาอาคมก็มีเนาะมีทุกอย่างเนี่ยบอกลูกหลานคาถาอาคมนะโอ้แต่สิ่งสำคัญสุดก็คือการออกกำลังกาย เนี่ยสุดยอดเลยโอ้ยิ้ม ไปเดินเอาอุ้ยไปเดินเอา
ไปแล้วเนาะ
เอาเลยไป ไปออกกำลังกายมาได้ป้ากันเหมือนเนาะฝนตก โอ้ สุดยอดอ่า อ่า โลโลขี้เขาพอเด้อขี้เขาพอไว้เด้อเป็นตัวอย่างเด้อเนี่ยยิงอยากแข็งแรงเจ๊เก้าสิบปลายแข็งแรงเนี่ยยิงพอละดูดูโอ้โห หาได้ที่ไหนปอโตสุดยอดแล้วครับโอ้นี่ของจริงโอ้โหของจริงออกกำลังกายพี่น้องเราเออ ออกกำลังกายเป็นเรื่องใหญ่สำคัญที่สุดแต่เราอยากจะมีสุขภาพดีไม่รบกวนลูกเมียลูกหลานนะฮะแข็งแรงขนาดนี้เดินเองได้กินข้าวได้นะมีชีวิตเก้าสิบกว่าจะร้อยอีกไม่นาน โอ้โหไม่รบกวนลูกหลานเลยเนี่ยครับตัวอย่างที่ดีของผมสุดยอดครับพี่น้องสวัสดีครับ